สวัสดีค่ะ TripsChat เที่ยวมาหาคุยนะคะ วันนี้พาเที่ยวพาคุยที่วัดบางกุ้ง โบสถ์ปรกโพธิ์นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะคะ โดยที่วัดแห่งนี้นะคะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะว่า พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงรวบรวมชาวจีนจากที่ต่างๆนะคะ รวบรวมคนมาตั้งกองทหารรักษาค่ายที่นี่ จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าค่ายจีนบางกุ้งนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2311 นะคะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะก็คือพระอุโบสถซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ ถูกปกคลุมทั้งหลังด้วยรากของต้นโพ ต้นกลาง ต้นไกร แล้วก็ต้นไทรนะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นอันซีนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะคะ ภายในโบสถ์นะคะ ก็ประดิษฐานหลวงพ่อนิลมณีหรือหลวงพ่อดำนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นที่เคารพสักการะบูชาของคนท้องถิ่น แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเลื่องลือไปไกลทั่วทุกสารทิศทำให้มีผู้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรท่านมากมายเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดเดินทางมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาก็อย่าลืมแวะมาที่วัดบางกุ้งนะคะ เป็นอันซีนที่พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ การเดินทางเข้ามาที่วัดก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ก็คือเดินทางมาตามถนนหมายเลข 4013 นะคะ ที่บ้านค่ายนะคะอำเภอคนทีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ หรือว่าโดยทางเรือนะคะ นั่งเรือจากตลาดน้ำอัมพวามาเที่ยวชมวัดบางกุ้งได้นะคะ
นี่คือโบสถ์เก่า ซึ่งหลังคาขึ้นโครงหมดแล้วนะคะ
ก่อนกลับนะคะก็อย่าลืมเดินแวะไปไหว้อนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ศาลของท่านของทหารเรือก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อย่าลืมเข้าไปกราบขอบคุณบรรพบุรุษไทยที่รักษาแผ่นดินไว้ให้เราได้อยู่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง TripsChat เที่ยวมาหาคุยค่ะ และขอบคุณตากล้องกิตติมศักดิ์นะคะ พี่ใหญ่ณอยุธยาขอบคุณค่ะ ใครอยากตามไปเที่ยวคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดทริปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ